ตอนอืม
แต่ด้วยความที่ character เรื่องนี้ต้องแรงๆเป็นสีแดงก็เลย
ต้องเป็นลำยองนะ ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ให้เขาอัปเดตดีกว่าว่าตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ชมกัน
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างพี่
ครับเป็นไงบ้างครับพอนะก้าวไปถึงไหนแล้วครับ
มาคู่กัน
อืม ก็ ถ่ายไปได้สิบกว่าคิวค่ะ ก็ได้เนื้ออยู่นะ ก็
อืม
ช่วงนี้ช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องราวระหว่างตัวลำยองกับตัวสันนะคะ ก็มีอะไรให้เล่นเยอะๆคืออาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าเนื้อหาของนักแสดงสองคนตัวละครสองคนนี่คือแบบโหแซ่บมาก เนอะ
ในรอบกี่ปีคะที่ได้มาโคจรกันหายหายไป
นับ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 ที่พี่บอก นับนิ้ว
เท่าไหร่
สี่ห้าปีป่ะ
ประมาณสี่ประมาณสี่ปีค่ะ
ประมาณสี่ปี คือคือเราร่วมงานกับนุ่นมามาโดยตลอดอะเนาะแต่ว่า
นี่เรื่องที่ห้านะ
อืมแต่ว่าก็ก็ดีใจมากนะครับที่ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งก็ จริงๆต้องพูดตรงว่าไม่คิดด้วยซ้ำไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องบอกอะฮะว่าเออการได้กลับมาร่วมงานกันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วก็ประทับใจ
เหมือนถ่ายมาสิบกว่าคิวแล้วยังมีตรงไหนน่าหนักใจมั่งครับพี่ป๋อ
คือผมหนักใจแทนนุ่นมากกว่าคือบทลำยองเนี่ยมันบทที่ คือระยะเวลาของลำยองนี่น่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วมีการเปลี่ยนแปลง
มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
มันเปลี่ยนเวลาไปเร็วมากแล้วก็คือเขาจะร้ายยังไงเขาจะเขาจะเขาจะเป็นผู้หญิงยังไงที่จะแบบทำให้คนดูไม่เบื่ออันนี้ก็เป็นการบ้านของนุ่น
คือ โดยโดยปกติอะค่ะละครทั่วไปอะเราก็จะคง character character เนี้ยไปเกือบทั้งเรื่องหรือครึ่งเรื่องแล้วมีการเปลี่ยนแต่อันนี้คือแบบแทบจะเปลี่ยนทุกชั่วโมงอะค่ะ
อืม ครับ อืม
มันมีพัฒนาการของมันเรื่อยๆเรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของมันตลอดมันก็จะยากในในเรื่องของตรงนี้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ไกลเกินตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็คิดดูว่า เจอกันปุ๊บ
อืม
ไปเที่ยวอีกสองฉากท้องแล้ว
อ่า
สามฉากมีลูกออกคือหมายความว่าคือ
เนี่ย
พัฒนาการของตัวละครเปลี่ยนแปลงเยอะมากอะไรเงี้ยครับซึ่งพี่ออฟ่ก็ช่วยมากตรงนี้
ใช ใช
กระแสค่อน่ข้างแรงค่ะ ตั้งแต่ยังไม่ได้แบบเริ่มถ่ายอะไรเลย กดดันไหมคะว่าแบบ
แรกๆก็มีบ้างค่ะจริงๆตอนแรกก็ก็ก็รับก็เออ ก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยจะดีหรอจะเล่นได้หรอกลัวก็เล่นไม่ได้เหมือนกันแต่เมื่อเราเป็นนักแสดงเรารับเล่นบทนี้แล้วเราก็ทำให้เต็มที่
อืมใช่
เพราะว่านุ่นโชคดีที่มีผู้กำกับมีทีมงานมีคนเขียนบทมีพระเอกนักแสดงทุกท่านทีมงานเก่งหมดค่ะจริงๆทุกอย่างมันคือทีมเวิร์กเราไม่สามารถที่จะไปด้วยคนเดียวได้
เขาไม่ได้พูดถึงพระเอก
เอ
อ้าวเหรอ
อจริงๆค่ะ
เห็นพี่แดงบอกว่าเข้าขากันได้อย่างดีเลย
ค่ะ
เข้าเข้าก็เราเราเราทำงานกันมา เราทำงานกันมาประมาณห้าเรื่องแล้วอะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคือคือนุ่นเนี่ยเป็นดาราที่เขาเขาปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลาผมเชื่อว่าความสนุกของคนดู ก็ไม่แพ้กับนุ่นหรอกครับคือเราแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมยังอยากเห็นเลยว่านุ่นในในฐานะของลำยองเนี่ยจะทำได้เหรอ คือภาพลักษณ์ที่คนเขามองมาว่าเอ๊ะนุ่นเป็นสาวเรียบร้อยเป็นอะไรต่างๆแต่วันหนึ่งต้องเป็นลำยองเนี่ยผมยังผมเป็นนักแสดงเองผมยังอยากจะแอบดูเลยว่าเฮ้ยนุ่นมันทำได้เหรออย่างนี้ต้องติดตามครับต้องไปดูกันใน
ค่ะ
ฝากเลยแล้วกันค่ะ
ทีวีดีกว่า
ฝากเลยแล้วกัน
ทางนี้ก็ฝากละครนะคะทองเนื้อเก้าลำยองนะคะก็เป็นผลงานเรื่องแรกด้วยของช่องสามค่ะก็ติดตามด้วย
น่าจะได้เห็นกันเดือนไหน
ไม่ทราบ
อีกผมว่าไม่น่าจะเกิน
<laughs> ก็น่าจะครึ่งปีนี้แหละ
ไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนนะครับคือหมายความว่าตอนนี้ก็มีมี
ค่ะ
คิว on air ยังไม่มีแต่ว่าก็เป็นคิวที่ผลิตกันไประดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าน่าสามสี่เดือนน่าจะได้ชมเนอะอืม่
ใช
ถือถือว่าเป็นเรื่องแรกของพี่ที่ย้ายมาที่นี่
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง รอคนรอ
เจอบ้านใหม่ๆเป็นไงบ้างคะพี่
เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะตื่นเต้นดีมันก็เหมือนกับเหมือนเราเปลี่ยนงานใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วได้ไปรู้จักทีมใหม่ๆนักแสดงใหม่ๆทุกอย่างก็ต้องเริ่มจากจากหนึ่งเนี่ยมีคนนี้ไม่ต้องเริ่ม <laughs> พี่พี่ป๋อไม่ต้องเริ่มก็ต้องทำความรู้จักทุกอย่างใหม่หมดอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่แบบดีค่ะ
พี่ป๋อมีแนะนำอะไรพี่นุ่นกับบ้านหลังใหม่ไหม
คือเราได้คุยกันพอสมควรนะครับผมบอกนุ่นว่า
ใช่
คือชีวิตของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะแต่ว่าก็คือให้กำลังใจมากกว่าว่าทุกก้าวย่างของนุ่นเนี่ยคือให้นุ่นทำงานเต็มที่เนี่ยผมว่าแค่นั้นนะคือความรับผิดชอบของเรา คือหน้าที่ของเราคือนักแสดงนุ่นไม่ว่านุ่นจะรับบทอะไรนุ่นก็แสดงไม่ว่าจะไปอยู่ที่ที่ไหนไปอยู่ที่ค่ายอะไรเราทำงานของเราเต็มที่ที่เหลือเป็นหน้าที่ของประชาชนให้ตัดสินมากกว่า
แสดงว่าโอกาสเรื่องต่อไปกับบ้านหลังนี้ก็มีแน่นอนพี่นุ่น
ค่ะ คือจริงๆนุ่นนุ่นจะดูเรื่องบทเป็นหลักค่ะค่ะก็คือถ้าถามว่านุ่นจะเล่นละครเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่อะค่ะ คงต้องมีหลายอย่างเรื่องครอบครัวด้วยอะไรด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่นุ่นคะถามถึงข่าวนิดนึงค่ะนางเอกที่เขาบอกว่ามีอักษรย่อนางเอกนอชอบเหวี่ยงในกองค่ะคนก็เลยแบบว่ามีเราเข้าไปเอี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นนอหนู
ถามถามทีมงานได้คือจริงๆต้องบอกว่าทีมงานของกองพี่ออฟเนี่ย
เออ อืม
เป็นทีมงานที่สบายสบาย
อืม
คนแบบสนุกสนานเฮฮาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมพอแบบว่าบอกว่าเป็นนอหนูคนก็เลยคิดว่าเป็นเราค่ะพี่นุ่นซีเรียสไหมเอ่ย
ไม่ค่ะไม่ได้เพิ่งได้ยินวันนี้ค่ะเพราะว่าไม่ได้ตามข่าวไม่ได้อะไร
เออ อืมตกใจ
ไม่เป็นปกติเจอข่าวมาเยอะเรื่องแบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อืม
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง สบายอ่ะก็คือทำงานแทบตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมกลับบ้านใหม่นี่คุ้นชินกันแล้วหรือยังคะพี่
ชินค่ะชินแล้วค่ะ
อืม
กับกองนี้เขาก็น่ารักทั้งพี่ออฟภูมิกับทีมงานนักแสดงก็เป็นกันเองค่ะแต่ถามว่าแรกๆก็ต้องใช้เวลาในการในการปรับ
ทำความรู้จักอืม
ค่ะแต่ตอนนี้โอเคแล้ว
อืมมันต่างมันแตกมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเพราะเราเหมือนรู้กันอยู่แล้วเราต้องปรับเยอะไหมคะพี่นุ่น
จริงๆก็ถามว่าต่างไหมมันก็เหมือนกับการทำงานกับค่ายใหม่
อืม
ที่เราเพิ่งร่วมงานครั้งแรกอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนว่ามันก็ไม่ได้แบบโหต่างกันชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการระบบการทำงานก็คล้ายๆกันแค่เปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนนักแสดงเปลี่ยนบทที่เล่นไปค่ะ
อืม อืม อืม
แสดงว่าจะมีนุ่นแบบฉีกไปกว่าบทลำยองอีกใช่ไหม
ตอนนี้ยังค่ะก็จะมีมีเรื่องนี้แล้วก็ทางของ Exact ค่ะน่าจะกลางปี
อืมอ่ะพี่นุ่นคะล่าสุดมันมีหนังสือเขียนแซวว่าเหมือนแบบว่าคนอื่นเขาไปเยี่ยมพี่หนิงกันตอนพี่หนิงท้องแต่ว่ามันไม่เห็นมีภาพเราเลยอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ไปเยี่ยมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไปค่ะไปไปก็โทรคุยกันตลอดค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ ไปค่ะไป
เขาเขียน
แต่ข่าวก็ยัง
ก็ซื้อทองให้ค่ะ
โอ
ค่ะ
้รับขวัญหลานไปกี่บาทคะพี่นุ่น
เดี๋ยวมาเป็นประเด็นเลยเออแต่ว่าคือความเป็นเพื่อนไงก็เป็นเพื่อนนะคะคือไม่ว่าใครจะจะพูดยังไงจะเอาไปลงอะไรยังไงคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปพูดให้ใครฟังหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
อืม อืมอืม
แต่เขาไม่มี
ค่ะ
อืม
รูปคู่เราจะคิดถ่ายรูปโชว์ออกสื่อเลยไหมแบบเออ
เออ
ไม่อยากให้เป็นประเด็นเอออย่างที่บอกว่าเพื่อนกันเนี่ยคือมันมันไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบโชว์ให้ใครเห็นไม่จำเป็นแบบเอ้ยฉันมาแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นนะคะ
ตัวเราเองน้อยใจไหมครับแบบยังมีข่าวนี้ออก
เออมันเหมือน
ไม่เป็นไรค่ะชินค่ะชินคนอื่นเขาโดนเยอะกว่าเราอีกเยอะเลย
อืมอืมคนก็มองเหมือนแบบว่าเอ๊ะทำไมเหมือนแบบเราเราไม่ได้ไปหรือว่าไม่ได้ออกสื่อหรือว่าไม่ค่อยไปเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็นึกว่าทุกคนนะคงที่ไปคงไม่ได้แบบลงรูปหรืออะไรเงี้ยวันนั้นก็ไม่มีนักข่าวนะคะที่ไปอ่ะ
อ่า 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 อ่า
ไม่มีค่ะ
อืม
อ๋อโอ
อ่าโอเคโอ
เคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างในเนอะ
จ้าจ้า
ก็คงรู้สึกมันต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอ่ะคืออยู่กับช่องเจ็ดนะก็จะจิบน้ำชายำเอ้ยจิบน้ำชาของช่องสามก็จะแบบมีของช่องเจ็ดก็จะเลี้ยงแต่นานๆทีเหมือนกันที่ไปรวมหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปแบบว่ามายืนให้สัมภาษณ์มากันอย่างเงี้ยแต่ของช่องสามเขาจะค่อนข้างอบอุ่นเขาจัดงานแบบนี้บ่อยจิบน้ำชายาม่บ่ายนู่นนี่นั่นแบบเยอะอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช
กิจกรรมเยอะนะคะรวมไปถึงเมื่อกี้เขาเคลียร์เอ่อเรื่องของพี่หนิงด้วย
อ่าน
ก็คือเหมือนแบบคลอดลูกใช่ไหมคะพี่หนิงก็จะแบบมีคนนู้นคนนี้ไปเยี่ยมของอ่ะทำไมไม่เห็นนุ่นเลยเขาบอกเขาไป
ค่ะ เออ ไปใช่ไหมแต่ไม่ได้ถ่ายภาพ
ของขวัญเขาก็ให้
แต่ไม่มีถ่ายภาพมาสักรูปเดียวเลยนะไม่มีสักรูปเดียวเลยปกติแบบคือเขาจะต้องมีสักรูป
อ่าเขาบอกเขาให้
จะต้องเอา